ทุกคนที่ถือในมือคือขนมแยมโรเจ้าดังนะคะ จากหนองพงนกจากหนองพงนกกำแพงแสนนะคะ ทุกคนทุกคนดูไส้ซะก่อนเดี๋ยวจิวรีวิวไส้ให้ดูนะคะ ทุกคนอันนี้คือไส้ของเขานะคะ ทุกคนนี่ แบบนี้เลยจ้ะแม่จ๋าไส้เน้นๆไส้แน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนไส้เน้นๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เน้นจนจะหักนั่นแหละทุกคน แป้งก็นุ่มมากนะคะ แป้งก็นุ่มมากทุกคนดู อือหือ มันฉ่ำจริง ๆ แม่ มันฉ่ำจริง ๆ แม่จ๋า นี่เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดู ให้ดูจนถึงไส้ของเขาเลยนะคะ ทุกคน ให้ดูจนถึงไส้ของเขาเลยอย่างนี้นะคะ ทุกคน นี่ เอาให้ดูเป็นชิ้นๆ เป็นซอกๆ เป็นมุมๆ ไปเลยนะจ๊ะทุกคน นี่เลย สนใจไปกดเอาเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะกินให้ดูสักคำ อืม มันฉ่ำมากแม่ ไปกดเอาเลยนะคะ สนใจอยากจะกินของดีๆ ของเด็ดๆ ของดังๆนะคะ ไปกดเอาที่ตะกร้าจิวได้เลยนะคะทุกคน กดเลยจ้ากดเลยจ้า